พี่ตั๊กจะทำให้แบบว่าไม่เสียชื่อ ของเจนนิเฟอร์คิมเกินคิมแน่ๆเจนนิเฟอร์คิมคะคุณน่ะเตรียมผ้าอ้อมผู้ใหญ่ไว้เยอะกับตัวคุณน่ะ <laughs> ไม่รู้นะพี่รู้สึกว่าพี่ตั๊กกับพี่คิมอะเราคิดตรงกันอยู่อย่างนึงก็คือว่าเมื่อเราอยู่บน stage แล้วอะไรเงี้ยคนที่เข้ามาดูเราเนี่ยนอกจากเสียงเพลงแล้วว่าพี่ว่าเขาอยากได้เสียงหัวเราะและรอยยิ้มกลับไปทุกคนโลกนับวันนี้มันมันเครียดจะแย่อยู่แล้วทุกคนโหยหาเสียงเพลงกับเสียงหัวเราะเชื่อพี่สิสองสิ่งนี้แหละมันช่วยจรรโลงโลกเพราะฉะนั้นพี่ไอ้จ้าพี่คิมไม่นะ กูยังไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตเลยพี่คิมกูไปกันแล้ว พี่คิมไม่น่าเลย คอนเสิร์ตจะใกล้อยู่แล้ว ขอจังหวะนี้ไป เอาไว้ด้วยนะ เสียงรถได้เลย เอาไว้ด้วยนะ